กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมโอเควันนี้พี่ก็จะมาเฉลยคำถามเกี่ยวกับกิจกรรมแฟนพันธุ์แท้ Free Fire นะครับครั้งที่ 7 นะครับก็คือครั้งที่ 7 หรือที่ 8 7ดิน่า7นะครับผมแล้วก็ตัวปัญหาสำหรับพี่นะตอนนี้ก็คือจบลงเรียบร้อยนะครับ XM8 Evo นะครับพี่ก็จัดมาเรียบร้อยแล้วเหมาตู้ไปเลยนะครับไม่ต้องสืบว่ากี่เพชรนะครับผมก็ไปกดดูเอานะครับเสียใจกันเลยบางคนบอกได้9เพชรแต่โคตรเท่เลย โอเคแล้วก็จะพูดถึงอันนี้คือขอพูดด้วยคือพี่ทำให้เลยคนที่หา carry อยู่ตรงไหนวันนี้ทำให้ด้วยนะครับผมก็อยู่ในคลิปนี่แหละแต่ตอนนี้ขอเฉลยคำถามสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ไปรับ skin รถบิ๊กฟุตกันถาวรนะครับฉลองครบรอบ 4 ปี Free Fire หรือวันเกิด Free Fire นั่นเองนะครับผมก็นี่เลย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 นี่ skin เป็นอย่างนี้นะครับมีไฟข้างหน้าด้วยสวยเลยอัดสีไปดีไม่ต้องกลัวใครไม่เห็นครับเห็นแน่นอนไฟยังแจ่มนะครับไฟสีม่วงๆนะครับผมฉลองครบรอบ 4 ปี Free Fire แล้วก็วันนี้ก็น่าจะมีคาตานะมาด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปดูได้นะครับว่ามันดีไม่ดีนะครับผมเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูด้วยนะครับเกี่ยวกับคาตานะ ครบรอบ 4 ปีนะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอเคไปเราไปลุยกันเลยนะครับผมกับการเฉลยคำถามนะครับเกี่ยวกับกิจกรรม Free Fire นะครับผมก็คือแฟนพันธุ์แท้นั่นเอง ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมก่อนอื่นเราก็เข้าไปตรงไหนดิตรงไหนตรงรูปโลกนะครับผมคำถามนี่ปาร์ตี้ครบรอบนะครับผมก็กดเข้าไปแป๊บนึงนะครับมันไม่ติดนะมันไม่ติดมันนะครับผม ฝากไว้ตรงนี้นะครับทำให้ครบนะครับก็รับ skin ระเบิดไปเลยพี่ไม่ทำคลิปนี้แล้วนะก็คือพี่ทำมา3คลิปแล้วก็ไปดูเอาละเอียดเลยนะโอเคเข้ามาตรงตอบคำถามนะครับมาเลือกดูนะครับผมสำหรับวันนี้คำถามครั้งที่7นะครับผมก็เข้าที่6ก็ตอบไปแล้วเมื่อวานนะคลิปที่แล้วนะครับผมรู้หรือไม่ คำถามรายวันนะครับผมก็เดี๋ยวดูรู้หรือไม่นี่มันคืออะไรวันนี้มีอะไรมีอีเซ่อะไรในปีที่ผ่านมาพื้นที่การต่อสู้ที่เข้มข้นที่สุดในแผนที่เกาะสวรรค์คือ The Peak นะครับบนเขานั่นเองผู้เล่นทั้งหมดตายที่นั่นนะครับก็ถูกสังหารบริเวณนี้เยอะมากเลยนะครับข้อมูลที่18โอเคแล้วก็คำถามรายวันนะครับตัวละครใดที่ยังไม่ได้รับการปลุกพลังโอ้โหข้อนี้ง่ายมากเลยใครไม่รู้ก็ไม่ได้นะครับผมก็ง่ายจริงๆง่ายมากเลยสำหรับน้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาตอบครั้งแรกครั้ง2ครั้ง3ก็ตอบไปเรื่อยดูคลิปพี่ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับเพราะว่าเข้ามาก็ยังทันนะครับกิจกรรมหมดที่3เบ็ดเลยเหลือกี่วันแล้ว26 27 28 29โอ้ยังทันนะครับก็ตอบอันนี้ไปก่อน โอเค ตัวละครใดที่ยังไม่ได้รับการปลุกพลังก็มีไฮยาโตะโมโคแล้วก็แคลรี่แอนดูข้อนี้ง่ายนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเฉลยแบบละเอียดเลยก็ ไฮยาโตะปลุกพลังมีแล้วเป็นร่างสีฟ้าแคลรี่ปลุกพลังก็วิ่งเร็วและยิงเจาะเกาะแอนดูคือบวกเกาะคือโมโคนะครับผม โมโคนั่นเองนะครับผมตัวยิงแล้ว mark ศัตรูนะครับก็คือนี่เลยโมโคยังไม่ได้รับการปลุกพลังครับแต่เดี๋ยวนะครับบอกเลยว่าอาจจะมีการปลุกพลังโมโคนะครับผมพี่เห็นแวบๆมานะครับผมก็คือเหมือนโมโคมันจะปลุกพลังได้ด้วยนะเอาซี่โมโคอาจจะปลุกพลังได้นะครับผมเพราะมันอาจจะเป็น Easter egg ครับไฮยาโตะปลุกพลังแคลรี่ปลุกพลังไปแล้วแอนดูปลุกพลังไปแล้วโมโคนะครับผมยังไม่ได้ปลุกพลังนะครับซึ่งอาจจะมีปลุกพลังก็ได้นะ ก็ดีนะครับผมแล้วก็นี่ ตัวที่ปลุกพลังนะครับจะมีการ์ดแบบนี้นะครับซึ่งเราต้องเก็บให้หมดนะครับทั้งหมด5ใบนะครับผมเป็นเนื้อเรื่องแล้วจะเขียนว่าปลุกพลังอย่างไฮยาโตะแล้วกดไฮยาโตะปุ๊บไฮยาโตะปุ๊บมันจะมีตาสัญลักษณ์ข้างล่างเห็นไหมครับปลุกพลังก็จะมีร่าง2นะครับไฟเบิร์น ไฟเบิร์ดก็ได้ นี่ก็ดีนะครับผมไฮยาโตะปลุกพลังแล้วก็มีตัวหนึ่งใครแคลรี่ปลุกพลังนั่นเองนะครับผมซึ่งวิ่งและยิงเจาะเกาะ120หรือ damage นะพี่ก็จำไม่ได้แล้วทำความเสียหายเพิ่มเติม 106% นะครับผมก็คือแคลรี่นั่นเองนะครับผมนี่เลยเป็นระยะ6วิ สำหรับโมโคนะครับอาจจะมีการปลุกพลังในอนาคตนะครับเพราะว่าเห็นพี่ไปดูช่องไหนมาแวบๆนะก็ลืมไปแล้วก็คือมันปลุกพลังด้วยนะโมโคอาจจะ mark ทีเดียวเป็นกลุ่มเลยนะอะไรประมาณนี้เวอร์เวอร์หน่อยนะครับผมปลุกพลังโมโคนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับตัวละครที่เราจะรับกันเดือนนี้นะครับผมก็คือนี่เลยรับฟรีๆนะครับผมก็คือ ทีวานั่นเองคือดีเจและชื่อดังด้วยก็คือแบบ skill นี่โคตรโหดเลยนะครับผมและรับฟรีด้วยช่วยเหลือชุบเร็ว เร็วขึ้น5% ก็คือเลเวล1ครับถ้าเกิดเลเวลสุดท้ายนี่ 20% ชุบปุ๊บ คือแบบโคตรไวไวมากแล้วคือชุบเสร็จเราได้เลือดด้วยนะครับผมก็คือถ้าเกิดแบบเราเจ็บหนักนะครับผมแล้วก็คือชุบเพื่อนปุ๊บเราก็ได้เลือดด้วยนะครับทีนี้เราทำให้ทีมการแข่งขันเนี่ยก็คือเหมือนแบบทีมอ่ะองค์ประกอบทีมจะดีขึ้นเลยคือเพื่อนรักกันมากเลยครับคือตัวเองก็อยากได้เลือดไงต้องชุบถึงจะได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยตัวนี้ก็ดีนะครับก็ต้องรออีกสักครู่หนึ่งนะครับผมส่วนโมโคนะครับอาจ จะปลุกพลังนะครับก็ต้องรอดูตอนต่อไปหรือในอนาคตนะครับก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็นตัวเดิมแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะมี2สีสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับก็สวยๆดีพี่ชอบแต่งตัวแบบนี้ โอเคก็ประมาณนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมมาอันนี้จะมาสรุปนะครับสำหรับคนที่ดูยังขาดเหลืออะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก็คือการถ่ายรูปเนี่ยคือพี่ก็ไม่รู้จะตอบเม้นต์ยังไงไปดูคอมเมนต์นะผมยังหาไม่เจอ เข้าใจมาหาไม่เจอนี่แอนดูอยู่ตรงนี้ครับโจเซฟก็อยู่ร้านเหล้านะ แม็กซิมอยู่อีตรง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าไอสนามเชียร์สัตว์เลี้ยงน่ะคือในกรณีที่เราเข้าไปไม่เจอนะครับให้ออกแล้วก็รีใหม่ก็คือเปลี่ยนเวลาสมมติ 6 โมงไม่เจอก็ไปตอนเที่ยงเที่ยงไม่เจอก็บ่ายโมงขยันเข้านะครับ เดี๋ยวมันก็เจอนะครับผมสำหรับตู้สุ่มกาชา ใครยังไม่ได้กีตาร์ให้รีบมาหมุนให้ได้กีตาร์นะครับ อันนี้สามารถ โชว์ในล็อบบี้ได้เอ้ยมันโชว์ได้หมดแหละกระเป๋าว่าลืมโทษทีก็คือเท่ดีนะครับผมก็ประมาณนี้เป็นกีตาร์กระเป๋าครบรอบ 4 ปี Free Fire นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็ขอบอกว่าสำหรับคนที่หาไม่เจอนะครับ ก็เข้าแล้วก็รีใหม่เข้าแล้วก็รีใหม่อ่ะ แล้วพี่เข้าให้ดูแล้วกันว่ามีไหมอ่ะเนี่ยพี่กดเข้าเลยนะ พี่เอาตัวละครแอนดูเข้าไปนะครับผมพี่เลือกไปแอนดูแล้วก็กดวิ่งเข้าไปเลย เดี๋ยวดูดิมันจะมีไหม แคลลี่นะครับแคลลี่ปลุกพลังเอ้ยแคลลี่ไม่ใช่ปลุกพลังแคลลี่กับแม็กซิมนะครับนะเห็นไหมชุดเหลืองๆคือพี่ไม่ได้ตัดต่อนะคือพี่กดก็คือเข้ามาเลยนี่สำหรับคนที่บอกว่าถ่ายไม่ติดหรือหาแคลลี่กับแม็กซิมนี่คืออยู่คู่กันนะตรงนี้เลยครับ ดูดีๆนะครับผมเราอาจจะเข้ามาแล้วเจอแล้วการถ่ายรูปนะครับผมขอบอกไว้เลยห้ามถ่ายตรงกลางแบบนี้นะครับผมมันจะไม่ติด มันต้องถ่ายฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขอปิดพวกคนที่วิ่งก่อนนะ ปิดไปแล้ว นี่ในกรณีนี้ห้ามถ่ายตรงกลางแบบนี้นะครับ มันจะไม่ติดนะครับ มันจะได้แค่ตัวใดตัวหนึ่งให้เราถ่ายทางด้านซ้ายมือไอ้มาไงวะนะ ให้ เราถ่ายทางด้านแบบซ้ายมือของมันขวาหรือซ้ายขวาขวาของแม็กซิมนะครับ แล้วก็ซ้ายของแคลลี่อย่างนี้นะครับ ก็ใครอยากถ่ายกับแคลลี่ก็ถ่ายทางด้านของทางซ้ายของแคลลี่ก็คือฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่อยากถ่ายกับแม็กซิมก็ไปถ่ายทางขวานะครับ ห้ามยืนตรงกลางแล้วกดถ่ายนะครับ ยืนห่างๆหน่อยนะครับ มันก็จะได้นะครับ แล้วสำหรับคนที่หาเลยก็คือที่พี่ทำไมพี่ต้องทำด้วยเพราะว่าน้องๆบางคนไม่รู้จริงๆครับผมพี่ใช้ตัวละครแอนดูแล้วเข้ามาขยันเข้าหน่อยนะครับผมเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกก็ได้หรือเปลี่ยนเวลาเข้าตอนนี้ไม่เจอก็เปลี่ยนไปสัก10 โมงก็เข้าไปใหม่หรือว่างๆตอนไหนเข้าเดี๋ยวมันก็เจอเองครับแป๊บเดียวมันก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้กดถ่ายรูปแล้วก็อย่าลืมกดถ่ายรูปนะครับ โอกาสมาแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับก็เฉลยอีกแล้ว คือมันอยู่ตรงนี้เลยก็คือพี่คิดว่าอันนี้คือหากันยาก ก็คือเห็นเม้นเยอะนะครับผมก็ประมาณนี้นะโอลิเวียอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่ขอ dance สัก 2-3 เพลงแล้วก็จะไปแล้วนะ เฮ้ยทำอะไรกันวะเฮ้ยมันต้องเจอท่านี้นี่นี่นี่ไอ้ไอ้ ไอ้โหท่าไม่ได้นี่ต้องท่านี้ท่านี้ต้องท่านี้นี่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 โคตรเอาอ่ะ ก็เกิดใครอยากมาทำคลิปลง TikTok ก็มาในดีได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมมาถ่ายรูปกันให้ครบ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เฉลยคำถามครั้งที่ 8 นะครับผมโอเคไหมก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ แล้ววันนี้ก็มาบอกว่ามีคาตานะด้วยสำหรับคนที่ดูก็น่าจะได้กันหมดแล้วมั้งแล้วก็ ย้ำอีกทีนะครับผมก็คือ คำตอบครั้งที่ 7 นะครับ ตอบข้อ 2 นะครับโมโคนะครับสำหรับคนที่กด skip มานะครับ ก็เอาไปเลยรถ skin บิ๊กฟุตนะครับผมครบรอบ 4 ปี Free Fire นั่นเองนะครับผมโอเค ง่ายๆเลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ชิวๆนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมกดแชร์เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่ได้รถบิ๊กฟุตนะครับผม